สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาหาตกปลากดลองเบิ่งอีกจักเทื่อนะครับ อยู่ฝายน้ำล้น ฝายน้อยครับ ฝายนี้น้ำจะไหลไปแม่น้ำสงครามนะครับ ไหลไปทางพุ้นครับพี่น้อง ไหลไปทางหมู่บ้านผมเนาะ ไหลไปประจบกับแม่น้ำสงคราม น้ำลงค่อนข้างหลายครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้อง ขอให้มีน้ำโตนก็เป็นตามีปลากดกินอยู่ดอกเนาะ พุ้นครับ มากับน้องแพรวอยู่ทางพุ้นเนาะ น้องแพรว <laughs> เป็นแต่ฝนตกค่ำเฮาบ่มื้อนี้ คืออยู่ มื้อเช้านั้นฝนตกลิ่นๆ เนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมืดๆ มาอยู่ หังบ่มืดปานใดครับ เป็นมืดมืดจางๆ ทางพุ้นก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนาะ <laughs> เอาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้บรรยากาศดี บ่ฮ้อนบ่อ้าว เย็นสบาย เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับ หมักไข่วัว ไข่ควาย ใส่กับไอ้นุ่นนะครับ นุ่นหรือบักนุ่นแหละครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว บ่อยู่พี่น้อง หยิบซิมซิมมาเสื้อ
<laughs>
อาจจะปลากดหน่อย
เอาไหมจ้าเอาไหม น่ารุ่นน่ารุ่น มึงมึงมึง
แง่งวะ
ตุ้มกำลังแต่งเบ็ดอีกหลังนึงอยู่จ้ะ นี่นี่นี่เบิ้ง <laughs>
เวลาให้เขาพ้นนะครับก่อนเขาจังหวัด
ปลายเบ็ดปลายเบ็ดติงนี่ ตื่นเต้นแล้วเด้ ไป เร็วๆ
ปลาตอดเบ็ดเนาะครับพี่น้องน่าจะอยู่เบ็ดอยู่ดอก เอาเลยเอาเลย บ่อยู่ซ้ำ
เพิ่นก็มาซิดน้ำคือกันเนาะจ้า เอา ใครจะมานบ่มาน ขอให้มันมานก็แล้วกันจ้า หาอยู่หากินเนาะ ลุ้นไปนำกัน
เรียนดวงเบ็ดลองมากัน
พี่ตุ่มว่าจะเปลี่ยนดวงเบ็ดลองเบิ่งว่าซั่นจ้า ปลาตอดอยู่จ้าแต่ว่าบ่ติดเบ็ดเฮาเนาะน่าจะเป็นปลาน้อย ลมฝนก็มาแล้วจ้าฟ้าก็มืดครึ้มเข้าแล้วปลาเฮาก็ยังบ่ทันได้จักโตอยู่ <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังจ้าลุ้นไปนำกันอีกจักหน่อย ฝนตกเฮาจั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะ อ้าวได้แล้ว พุ่นน่ะ ตัวแรกแหกมัน โอ้ โอ้ยหลุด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  <laughs> โซสิได้
บ่ได้พัก
โซสิได้แต่ละตัว
อายุหลุดตึงโคกพี่น้อง
โอ
ตัวแรกข้องเฮา
มันมานจ้า ตัวแรกแหกมันมากับฝน ปลามากับลม แดง เสียดายเนาะจ้า วัดบ่อยู่อีกแล้ว บ่เป็นหยังจ้า เอาใหม่ เอาใหม่ ยังอยู่ พี่ตุ้มกำลังเก็บเบ็ดเนาะจ้า เฮาว่าจะย้ายไปฝายใหญ่ ถ่ามาหลายชั่วโมงเติบแล้วจ้า ได้ปลาตัวเดียว บ่คุ้มค่าปานใดเนาะ เดี๋ยวลองไปฝายใหญ่จ้า เทื่อได้ตื่มๆ กัน พ้อกันฝายใหญ่จ้า ลองโยนเบิ่งอยู่นี่ก่อนจ้า ทางผ่านไปฝายใหญ่เนาะ เทื่อหมาน มาฮอดแล้วนะจ้า ฝายใหญ่ น้ำบกลงคักเลย บรรยากาศดีจ้า น้ำก็เป็นตาปลากินเบ็ดดีอยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าจ้า บ่มีแดดดอก อ่ะ เดี๋ยวเฮาลุ้นไปนำกันจ้า พี่ตุ้มหย่อนเบ็ดลงไปแล้ว หลังหนึ่ง หน้าฝายมีพ่ออยู่ผู้เดียวเนาะจ้า เพิ่นมาตกนั่งอยู่ผู้เดียว บ่ค่อยมีคน นั่งเฝ้าเลยจ้า เราจะได้วัดทันเนาะ อู้ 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 อู้
อู้ บ่อยู่ซ้ำ กดบ่แข้ง เสียดาย เสียดาย
ต้องจับเบ็ดไว้จ้า
กินเบ็ดเลยเนาะ หันปาน
พี่ตุ้มว่าจะเปลี่ยนเบ็ดใหม่ซั่น ระวังเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจ้า บรรยากาศบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใด เทิงลมก็แฮง
ผ่านไป 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง เงียบกริบ ช่วงแรกๆ ทรงคือจะหมานอยู่ครับ ปลาตอดอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าบ่ติดเบ็ดเนาะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นปลาน้อยหรือปลาใหญ่ ได้ตัวเดียวก็เอาไปกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูเนาะครับ <laughs> ได้น้อยได้หลายก็เอาไปเฮ็ดเมนูคือเก่า ไว้โอกาสดีๆครับ ผมจะพาพี่พาน้องมาตกมาซิดใหม่ ฝายนี้ ฝายนี้แม่น้ำสงครามเนาะครับนี่เนาะ ไหลลงไปบ้านผมเนาะ รอน้ำขึ้นจักหน่อยครับ ฝนตกลงมาเร่งๆ น้ำอาจจะขึ้น บางเทื่อปลาแล่นขึ้นมาอีก เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนำกัน พ้อกันอยู่บ้านครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับ มืดๆ แหล่ๆ มาอ้อมทิศอ้อมแดนอยู่ น้องแพรวถ่าอยู่รถแล้ว <laughs> เมนูเฮามื้อนี้นะครับ แกงปลากดใส่วุ้นเส้นเนาะ ปลาเฮาได้มาตัวเดียวเนาะครับ แต่ว่ามีปลาอยู่ในตู้เย็นอยู่ครับ ที่ซีดมาคราวที่แล้วแล้วเนาะ ยังเหลืออยู่ครับ เอามาเฮ็ดรวมๆ กัน กับเมนูตำบักหุ่งมื้อนี้ ง่ายๆ
พริก ตะไคร้ ลูกโดด หอมแดงนะจ้า ใส่ลงไปเลย
รอหม้อเดือดจักหน่อยเนาะครับ เราจั่งเอาเนื้อปลาลงเนาะ ปลาเฮาลงไปเลยครับ หม้อเดือดแล้ว ปรุงไปเลยเนาะครับ นี่ น้ำปลาร้าน้องแพรว <laughs> บ่แม่นปลาร้าพระบิดาพี่น้อง <laughs> ปลาร้าพระบิดากินได้บ่น้องแพรว
บ่กล้ากินเลย บ่กล้ากินดอกจ้า เกลือจ้า
ปลาร้าเกลือนะครับ
ผงนัว
คันแม่นปลาดุกแฮ่งจะแซ่บเนาะครับพี่น้อง โอ้ ปลากดก็บ่ธรรมดาคือกันล่ะ
แกงเส้น
กด
แกงเส้นปลากด
คล้ายๆกันนี่แหละ <laughs> ปลาสายพันธุ์เดียวกัน
ปลากด ปลากดแซ่บกว่า น้ำปลาจักหน่อยจ้า
รอจักหน่อยเนาะครับ
หม้อเราเดือดแฮงแล้วจ้า เอาเส้นลงไปเลย
ปลากดเนื้ออ่อนสุกไวเนาะครับพี่น้อง เราก็เอาเส้นลงไปเลยเนาะ มากินข้าวแลงนำกันครับ แกงปลากดของเราได้ตัวเดียว แต่ว่าในตู้เย็นยังมี
ได้มาตัวเดียวแต่ว่าแกงเต็มหม้อ
<laughs> แกงเต็มหม้อ
<laughs>
<laughs> ปลาเรายังหลงเหลือนะครับตำบักหุ่งมื้อนี้
หลงเหลือจากอันที่เราบ่ได้เฮ็ดเมนูนั้นนะจ้า
<laughs> แซ่บๆ ครับ
ที่ว่าเราได้สองตัวนั่น
ยามเราได้มาก็
<laughs>
แบ่งกินเหลือไว้เราก็ยัดตู้ไว้ครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
<laughs> น้องแพรวลอยไปเปลี่ยนหลังคามา
<laughs> ฮ้อนแฮงจ้า ก็เลยไปตัดสั้น <laughs> ไปตัดออก
<laughs> หน้ากลมอุดรูดเลยบัดนี้
<laughs>
<laughs> มา ซิมเบิ่งก่อนครับ ฝีมือน้องแพรววันนี้ ปลา กำลังอวบๆเลย <laughs> จะว่าปลาไข่ก็ว่ารสเนาะ <laughs> นี่นะครับ
ฮ้อน
สุดยอดครับ น้ำก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนครับพี่น้อง คือฝนจะตกนี่แหละเนาะครับ เป็นเอาๆมากๆเลย เหงื่อผมแตกแล้ว เข้าท่าอยู่ครับ ซิมเบิ่งอีกจักคำก่อน
ซิมดูแท้ <laughs> หลายคำแล้วเด้นี่
หลายคำแล้วเนาะน้องแพรว แซ่บเนาะ เข้าท่าปานเรือ เมนูนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดกินโดนแล้วเนาะครับ ส่วนมากได้ปลากดมาก็จะแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะน้องแพรว
จ้า
ครับ ทอดแหน่ ปลาราดพริกแหน่ <laughs> แล้วแกงใส่เส้นนี่บ่ค่อยได้เฮ็ดกินครับ โดนๆเฮ็ดกิน แซ่บคือเก่า <laughs> กินหลายๆ ช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปปลากดดูแน่เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูการล่าปลากดครับ น้ำมาใหม่ๆ หน้าดินกับปลายังบ่ทันได้กินเบ็ดเนาะครับ เพราะว่าน้ำขุ่นคัก ปลาบ่ค่อยกินเบ็ด รออีกจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศกินข้าวนี่แหละเนาะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจ ตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ